ชาวราศีมิถุน3เรื่องใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2568 นี้ ชีวิตที่พัง ชีวิตที่ล้มเหลวจะกลับมาฟื้นตัวในปีพ.ศ. 2568 นี่ที่ราคา ว่าเช่นนี้เลยเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภเป็นปีแห่งจุดจบในปี 67 และเป็นปีการเริ่มต้นใหม่ในปี 2568 นี้ใครไม่มีเงินเงินล้นมือเขาเรียกว่านับเงินจนนิ้วล็อก นับจนนิ้วล็อกที่ราคา สำหรับชาวราศีมิถุนก็คือนั้นที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน จนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมที่ราคา อ้าวว่ากันแบบนี้สำหรับชาวราศีมิถุน ชาวราศีแห่งสติปัญญา ชาวราศีแห่งปฏิภาณไหวพริบดี บางท่านอาจจะตั้งใจทำมาหากินแต่ชีวิตก็ไม่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นการเดินทางของชีวิตมันมีทั้งเรื่องของการลงมือทำ แล้วก็มีในเรื่องของดวงเดินคู่กันไป ถึงแม้ว่าจะศึกษาหาความรู้เปิดร้านเปิดรวงจนแบบ ก็ทำดีแล้วนะอาจารย์แต่ทำไมวันนี้ไม่มีลูกค้า เพราะฉะนั้นอะไรที่เราควบคุมได้เราควบคุมได้หลังจากนั้นปล่อยเป็นหน้าที่ของดวงชะตา นะทำให้ดีที่สุดแล้วไว้โชคชะตาช่วยเราเป็นแบบนี้ใครที่หมดเงินหมดทองใครที่ให้เงินใครยืมไว้แล้วแม่งไม่คืนสักทีในปี 2568 นี้โชคใหญ่จะเข้าข้าง เพราะฉะนั้น ขอให้ชาวราศีมิถุนจงตั้งอกตั้งใจเชื่อว่าปีนี้เป็นปีที่ดีแล้วเริ่มต้นหาความรู้ลงมือทำสิ่งต่างๆ ประสบความสำเร็จที่ราคา เนี่ยชาวราศีมิถุนเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าไพ่ขึ้นมาค่อนข้างที่จะ สุด เขาเรียกว่าสุด ขึ้นสุดลงสุด สำหรับชาวราศีมิถุนเป็นราศีแห่งพี่น้องฝาแฝดหมายความว่าชาวราศีนี้มีลักษณะมีสองสัญญาณก็คือ ถ้าดีก็ดีใจหายถ้าเหี้ยขึ้นมาก็ชิบหายเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนเนี่ยถนัดกันในเรื่องของการใช้สมองแต่ชาวราศีนี้อาจจะหงุดหงิดง่าย ใจร้อนและชาวราศีนี้อยู่นิ่งไม่เป็น ชาวราศีมิถุนข้อได้เปรียบคืออะไรสามารถที่จะทำอะไรได้สองอย่างพร้อมกันไม่ว่าจะกินข้าวไปแล้วดูโทรศัพท์ เลี้ยงลูกไปล้างจานไปด้วยนี่ก็ทำได้เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนเนี่ยมีข้อได้เปรียบกว่าราศีอื่นๆค่อนข้างแยะแต่จำไว้นะว่าชาวราศีนี้มักจะเป็นที่รักมักชอบกับผู้คนเป็นคนที่ friendly แล้วชาวราศีนี้ถึงแม้ตอนเด็กๆจะลำบากแต่โตมาจะมีบ้านมีรถมีทรัพย์สมบัติใครมีหนี้มีสินพอเข้ากลางคนไปแล้วจะค่อยๆดีขึ้นแล้วรวย ว่ากันเช่นนี้ท่านใดที่ รู้สึกว่าปี67แย่มากเอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโดนหักหลังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถูกหลอกให้ไปลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราไปลงทุนเองแล้วก็ผิดตัว จำไว้ว่านั่นคืออดีตนั่นคืออดีตเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่คิดอยากจะเดินทางฮะปีเนี้ยแม่งติดขัดไปหมดเลยอาจารย์แล้ว68จะดีขึ้นไหมเนี่ยไพ่เดินทางชัดเจนเลยเนี่ย แล้วใครที่อยู่ณยังต่างประเทศรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ปีนี้อย่างที่อาจารย์บอกเคล็ดลับบางสิ่งบางอย่างเดี๋ยวจะบอกในกลางคลิปใครอยากย้ายที่อยู่อยากจะหาที่อยู่ใหม่ๆอยากจะได้ทำเลดีๆ ปีนี้เริ่มลุยเลยฮะสามอย่างที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนี่คือภาพรวมทั้งปีของชาวราศีมิถุน นะ ส่วนไอ้เรื่องย่อยๆเดี๋ยวค่อยว่ากันตามรายเดือนละกันสำหรับท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของการเรื่องของงานอยู่อยากย้ายที่อยู่ก็จะได้ย้ายที่อยู่ใครอยากจะจบกับบางสิ่งบางอย่างแล้วเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างใหม่ อันนี้ดีมาก จำไว้ว่าชาวราศีมิถุนคนคู่หรือว่าคนสองร่าง ถ้าเป็นผู้หญิงอาจารย์บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากกว่าผู้ชาย ค่อนข้างเลยนะใช้กันแบบนี้แล้วเรื่องของความฉลาดผู้หญิงก็มักจะฉลาด มากกว่าเฮ้ยทำไมอาจารย์เทพพูดอย่างนี้ปากหมาป่ะมึงอ่ะเอาเป็นว่า บางครั้งบางคราว เราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าการดูดวงไม่ใช่เรื่องของเหลวไหลมันคือการดูจังหวะชีวิตมันคือ timing ชีวิต แล้วคนอย่างอาจารย์เทพมังกรทองไม่มีหน้าที่ที่จะไปตัดสินอะไรบนโลกใบนี้ว่าดีหรือไม่ดีอะไรถูกหรือว่าอะไรผิด เพราะอาจารย์ไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาล แล้วคำที่พระพุทธเจ้าเขียนมาไตรปิฎกมาทั้งหมดไม่ว่าจะกี่หน้ากี่หน้าก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายบทสรุปมีไม่กี่คำทางสายกลางสามพยางค์ ยึดหลักนี้ไว้ อย่ามองว่าเฮ้ยไอ้เฮียกูจะเข้าวัดถ้าเข้าวัดฟังอาจารย์เบียร์ถ้ายังอยู่บนโลกที่จะต้องหาเงินหาทองดูแลคนที่เรารักให้เดินสายกลาง เชื่อมกันไปธรรมะกูก็ใช้โลกของความเป็นจริงเราก็ใช้เพราะฉะนั้นอย่าสุดโต่ง ที่รักขา เนี่ยอาจารย์เอาตรงๆอาจารย์เบียร์เขาก็ทำคอนเทนต์ของเขาเพื่อเขาจะได้ขายเสื้อเอาตรงๆเลยนะเพราะฉะนั้นคอนเทนต์เขามันก็จะไปโดนกับคนหมู่มากเพราะคนเชื่อในเรื่องของศาสนาอยู่แล้วนะว่ากันแบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์จะบอกหมายความว่ายังไงมันหมายความว่าเราไม่มีทางที่จะรู้ว่าผู้หญิงรู้สึกยังไงตอนมีประจำเดือนปวดท้องประจำเดือนไม่ต้องถามหรอกผู้ชายแม่งไม่รู้แน่นอน แล้วผู้หญิงก็จะถามผู้ชายว่า ไม่ใช่ผู้หญิงก็ไม่มีทางที่จะรู้สึกความที่ผู้ชายไปถึงจุดสุดยอดมันรู้สึกยังไงมันบอกกันไม่ได้ ว่ากันเช่นนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนเนี่ยถ้าตัดสินใจอะไรไม่ได้ให้โทรหาหมอ หาหมอดู แล้วถามว่าหมอดูราคาไม่ถึงพันถามว่ามันแพงยังไงวะ นะ อาจารย์เทพไม่ใช่หมอผีอาจารย์เทพไม่ใช่หมอดูสินแสที่จะไปเก็บเงินหลักแสนหลักล้านกับเขา เขาก็ลำบากอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงมี อันนี้เข้ามาด้วยเข้ามาเสริมเดี๋ยวว่ากันสำหรับดวง พิชัยสงคราม มหาเศรษฐีนะว่ากันเช่นนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนเรื่องของครอบครัว พี่น้องพ่อเสด็จพ่อเสด็จแม่ที่เคยผิดใจกัน ที่ไม่ถูกกันจะกลับมาปรองดองกันหรือท่านใดทำธุรกิจเป็นองค์กรเขาเรียกว่าอะไรวะ แบบกงสี ถึงจะทะเลาะกันถึงไม่เข้าใจกันเอานะเดี๋ยวก็จะกลับมารักกันส่วนเรื่องการเงินปีนี้ฟื้นแน่ ปีนี้ฟื้นแน่ที่ราคา ว่ากันเช่นนี้ส่วนในเรื่องของโชคลาภอาจารย์บอกเลยว่าชาวราศีมิถุน ปีนี้เป็นปีแห่งโชคลาภใหญ่ โชคลาภใหญ่จะเข้ามาหาชาวราศีมิถุนทุกคนเป็นแบบนี้แต่จำไว้อย่างหนึ่งนะอาจารย์บอกอยากให้พวกเราจำทัศนคติแบบนี้แล้วจำไว้แล้วส่งต่อทัศนคติแบบนี้ ให้ลูกให้หลานสอนมันไปเลย สอนมันไปเลย จำไว้ว่ากฎแห่งความกตัญญู ทำแบบใดได้แบบนั้น จำไว้แค่นี้ แล้วกตัญญูทำไงอาจารย์ โอ้โห เข้าไปเปิด Google ทัศนคติของคำว่ากตัญญูเนี่ย มันจะช่วยยกระดับจิตใจของเราให้เข้าใกล้ แหล่งที่จะเป็นต้นกำเนิด ของพรอันประเสริฐเพราะฉะนั้นคนที่กตัญญูขออะไรก็ได้แต่อย่ามีเงื่อนไขว่าต้องมาภายใน3วันต้องมาภายใน7วันอันนี้เป็นเงื่อนไขที่เราตั้งขึ้นมาเองนะ จำไว้แค่นี้กฎของความกตัญญูเราจะรู้สึกว่ามีความสุขเต็มไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เต็มไปด้วยสวนดอกกล้วยไม้ ว่ากันเช่นนี้เพราะฉะนั้นท่านใดอยากจะทำธุรกิจ เริ่มทำเลยนะ แต่เข้าไปดูคลิปบางคลิปบางทีก็บอกว่าตรงนี้ไม่ดีแต่ตรงนี้ดีเพราะฉะนั้นอาจารย์ยังเชื่อในเรื่องของอะไรดาวเก้ายุค ตอนนี้ถามว่าเยาวราชกับบรรทัดทองตรงไหนพีคกว่ากันบรรทัดทอง แล้วถามว่าสมัยก่อนที่มันมีอะไรว่าไม่ว่าจะเป็นเลียบด่วนไม่ว่าจะเป็นหัวมุมตลาดนัดกลางคืนสุดท้ายแล้วก็ซบเซาแล้วมันก็ไปเจริญเติบโตอีกที่หนึ่ง ดวงดาวเช่นเดียวกันก็จะเคลื่อนไปแบบนี้ดวงเราก็ถูกดวงดาวควบคุมอยู่เพราะฉะนั้นเดินทางไปคู่กันเลยว่ากันเช่นนี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมิถุนเนี่ยเรื่อง
กระเป๋าสตางค์สุพิชยา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน
ของโรคภัยไข้เจ็บชาวราศีนี้นะปีหน้าอุปสรรคต่างๆที่คิดว่ามันยากมันจะไม่ยากอีกต่อไป จะไม่นะมันจะไม่ยากอีกต่อไปเพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งดาบหมายถึงเรื่องของชัยชนะไพ่หนึ่งดาบหมายถึงเรื่องของความ เป็นเลิศเป็นหนึ่งเดียวนะใครที่กำลังสอบอยู่ใครที่กำลังจะทำทีสิทธิ์ใครที่อยากจะต่อโทต่อเอกปีนี้เป็นปีแห่งความสำเร็จ <coughs> ว่ากันเช่นนี้ส่วนในเรื่องของใครจะตกแต่งหน้าปีนี้ถือว่าเป็นแผนงานที่ดีผู้ชายจะทำจมูกผู้หญิงจะทำตูดทำแต่ไม่ใช่ทำอะไรที่มันส่งผลให้เรารู้สึกดีขึ้นทำได้เลย เนี่ยเรื่องของการต่างประเทศเรื่องสุขภาพว่าหน่อยหนึ่งสำหรับชาวราศีมิถุนให้ระวังเรื่องของการปวด ระบบที่เกี่ยวกับการปวดไม่ว่าจะเป็นปวดแขนปวดขามือชาประสาทแขนไม่ค่อยดีเนี่ยแล้วก็เรื่องของโรคทางปากด้วยโรคเหงือกโรคฟันอะไรพวกเนี้ย ระวังไว้แค่นี้นี่เป็นโรคประจำตัวส่วนในเรื่องของตัวเลขอาจารย์ได้ไป ศึกษากับสำหรับชาวราศีมิถุน ชาวราศีมิถุนดาวประจำชีวิตก็คือดาวพุธแล้วดาวพุธ ก็คือหมายเลข4ที่ถูกกำกับไว้เพราะฉะนั้น ตัวเลขอะไรก็แล้วแต่ที่รวมกันได้ผล4 2 2 3 1 1 3อะไรพวกนี้ดีหมดสำหรับชาวราศีมิถุนเพราะฉะนั้นตัวเลขเหล่านี้เป็นเลขเขาเรียกว่าเป็นเลขประจำตัวเราเป็นเลขมงคล อย่าไปมีความเชื่อว่าเฮ้ย13ไม่ดี31ไม่ดีไอเนี้ยมนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมาแต่ในตำราที่อ้างอิงอาจารย์ก็ต้องอ้างอิงตามนี้ อ้างอิงตามนี้ ว่ากันเช่นนี้ส่วนในเรื่องของอัญมณีต่างๆเนี่ย ชาวราศีมิถุนอัญมณีแห่งโชคลาภได้แก่มรกต เนี่ยหยกหรือว่าแก้วที่เจรไนอันนี้ดี ใส่คล้องคอเข้ามันก็ช่วยในเรื่องของอะไรภาพลักษณ์เรื่องของบุคลิกภาพ นะใส่ตามแขนตามคออันนี้ได้หมดอันนี้ได้หมดที่ราคาเพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนอาจารย์บอกเลยว่าก่อนขึ้นปีใหม่เปิดไฟหน้าบ้านให้สว่าง31 ธันวาเปิดไฟหน้าบ้านไว้จนข้ามปีไปถึง 2568 แล้วหน้าบ้านขอให้มีความสะอาด นะแล้วถ้าให้ดียิ่งขึ้นไปถ้าบ้านใครมีลูกอายุไม่เกิน6 ขวบหญิงหรือชายก็ได้ถ้ามีผู้ชาย ก็ให้เอาผู้ชายก่อนถ้าไม่มีใช้เด็กผู้หญิงก็ได้ นะ เขาเรียกว่าหญิงเพศพรหมจรรย์เดินข้าม ธรณีประตูแต่ถ้าลูกหลานไม่มีเลยแม่งเหลือแต่เราคนเดียวทำไงจานตัวเราเองก็ได้ก่อนที่จะเข้าบ้านนะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอเลยหันหน้าเข้าบ้าน สิ่งอะไรที่เราต้องการคิดถึงสิ่งที่ต้องการนะอะไรที่มันดีๆเอาหมดเลยรางวัลที่หนึ่งเอานะ ให้คิดเรื่องการเงินการทองการท่องเที่ยวอิสรภาพ เนื้อผ้าโอ้โหอะไรรองเท้าคิดมาให้หมดเลยว่าเราจะเป็นยังไงแล้วพอเข้าศักราชใหม่ก็เดินเข้าบ้าน happy นั่งจิบไวน์ ว่าแบบนี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมิถุนก็เอาไว้เท่านี้ละกันส่วนเรื่องความรักปีนี้สำหรับชาวราศีมิถุนไม่ค่อยเด่นนะแต่ก็อยู่ที่ว่า ใครทำแบบใดก็ได้แบบนั้นอย่างที่อาจารย์บอก หลังจากนี้ อาจารย์ก็จะพูดถึงเรื่องของกระเป๋าสตางค์และจะขายของ นะ จำไว้ว่า ทุกคนขายหมดอย่ารังเกียจการขาย ท่านใดอยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินเริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์เลยสิ่งที่ง่ายที่สุดบางครั้งบางคราวทำ อะไรที่มันยุ่งยากมากชีวิตแม่งก็ไม่ได้สำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าทำอะไรแล้วมันถูกต้องแค่เราทำอะไรแล้วมันถูกต้องยังไงผลลัพธ์ก็ออกมาดี ถ้าเป็นเรื่องของการเงินอาจารย์เชื่อในเรื่องของกระเป๋าสตางค์ ท่านใดนะอยากจะมีชีวิตการเงินที่มันดีขึ้นนี่ทูโทน นะข้างในแดงข้างนอกกลมโอ้โหใช้ได้ อาจารย์ มึงเล่นของแรงนะเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ต้องหาถุงมือแล้วเพราะไม่งั้น ราคาตกบานเลย เอาเป็นว่าท่านใดที่อยากจะเปลี่ยน เริ่มจากความคิดก่อนเริ่มจากความเชื่อก่อนจำไว้ว่าบนโลกใบนี้ความเชื่อโดยทั้งสิ้นศาสนาคือความเชื่อกฎหมายคือความเชื่อเพราะเราเชื่อว่ามันจะดีกับผู้คน ความคิดคือความเชื่อความรักก็คือทุกสิ่งทุกอย่างใบนี้ ทุกอย่างคือความเชื่อมาจากสิ่งที่จับต้องไม่ได้จนกลายมาเป็นสิ่งที่จับต้องได้เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์เชื่อ ถ้าเป็นเรื่องเงินอาจารย์เชื่อในเรื่องของกระเป๋าสตางค์ 13,900 สำหรับรุ่นคลาสสิกนะรุ่นพรีเมียม 29,700 หนังคนละแบบนะ หนังคนละแบบอาจารย์บอกแบบนี้เลยแล้วรับประกันเรื่องของการตัดเย็บตลอดการใช้งาน ใช้ไหมอย่างดีเย็บกระเป๋าอย่างดีจากญี่ปุ่นเลย แล้วงานแต่ละงานของอาจารย์เป็นงานมือ 100% ไม่มีคำว่าจากอุตสาหกรรมเข้ามาใช้ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้อยากจะซื้อของขวัญให้คนที่เรารัก แล้วทำให้เขาโชคดีหาเงินเก่งซื้อกระเป๋าสตางค์สุพิชยากระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์เป็นของขวัญให้กับคนที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นไอ้ด่างไอ้เด่นไอ้ดอน อีรวงอีเรียมอีกลอยแรมใจ แต่ถ้าจะซื้อให้เสด็จพ่อเสด็จแม่เสด็จตาเสด็จยายหรือญาติผู้ใหญ่ที่เรานับถือไม่ว่าจะเป็นลุงปุ่นลุงแป้นประแจมประช้อยลุงผินลุงผันน้ำมันนี่มี ให้ซื้อกระเป๋าสตางค์สุพิชยานะจำไว้ว่ากระเป๋ายิ่งแพงยิ่งดีนี่คือที่อยู่ของเงิน เป็นโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเราเงินทองจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจ มันเท่านั้นเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ดูถูกเงินเท่านั้นจะกลายเป็นคนเรียกทรัพย์สำหรับอาจารย์เทพกระเป๋าสตางค์ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่กลัวอาจารย์เบียร์เขาว่าอาจารย์เบียร์แม่งก็ขายแล้วไงถามว่าอาจารย์ต้องกลัวอาจารย์เบียร์ไหมไม่ใช่พ่ออาจารย์นี่นะจะพูดแล้วก็พูดไปแต่อาจารย์พยายามที่จะพูดแล้วไม่สร้างศัตรู อาจารย์คิดแค่นี้ อะไรดีก็พูดอะไรไม่ดีก็ไม่พูดถ้าไม่มีประโยชน์ไม่รู้จะพูดทำไม ถ้าพูดแล้วไปสร้างศัตรูไม่รู้จะไปพูดทำไม นะเพราะจำไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือความเชื่อแม้กระทั่งศาสนาก็คือความเชื่อ จับต้องไม่ได้ มนุษย์พูดออกมาก็จับต้องไม่ได้แค่เราได้ยินแค่นั้น จำคำว่าทางสายกลางไว้ให้ดี ทางสายกลางดีที่สุดแต่ถ้าอยากจะบวชให้ฟังอาจารย์เบียร์ต่อเนื่องจนอาจารย์เบียร์บวชเลยอาจารย์บอกแบบนี้แต่ถ้าชีวิตเรายังต้องดูแลคนข้างหลังอยู่ยังต้องมีอะไรรับผิดชอบอยู่จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ให้เดินสายกลาง แล้วถ้าไม่มั่นใจกับชีวิตในการเดินทางให้ดูดวงกับหมอดูที่ราคา ว่ากันเช่นนี้ 13,900 ตัวคลาสสิกส่วนรุ่นพรีเมียม 29,700 ฝากไว้1รุ่นกับรุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์ 59,700 หรือจะ จัดเป็นเซตนี่ก็ดีอ่ะว่ากันแค่นี้เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าเรื่องของอะไร จะโฆษณาให้กับลูกศิษย์ลูกหาแล้วร้านบูไทย สาขาเยอรมนีรับสมัครพนักงานนวด ตามนี้เลย โทรไปตามนี้เลยถามรายละเอียดกับคุณเล็กห้ามยืมตังค์เจ้าของร้าน จะ5 ออยโลจะ10 ออยโล100 ออยโลห้ามยืม นะแล้วจำไว้ว่าคนขยันอยู่ที่ไหน ยังไงก็ไม่อดตาย แล้วแถมจะรวยด้วยกินฟรีอยู่ฟรีที่รักขานะแล้วก็มะขามแม่แดนจากเพชรบูรณ์ หรือจะเป็นเอแฮคันผมร่วงรังแคก็เอแฮสิจ๊ะนะเนื้อแดดเดียวคุณทองขาว ตามนี้ นะหรือจะเป็นร้านธนสินการยางเปลี่ยนยางซ่อมล้อขัดสีรถอยู่หลังบิ๊กซีสะพานควายนุชชี่ช็อปกาแฟแปะกล้วยเนี่ยครูชลลี่สอนภาษาฝรั่งอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะอาจารย์ไม่คิดตังค์กับลูกศิษย์เลยสักบาทเดียว อะไรที่ช่วยกันได้ช่วยกันแบมบูชูตกับคุณแสงตะวันหน่อไม้คัดพิเศษแห่งประเทศไทยเนี่ยอันนี้ก็ครีมกันแดด ยี่ห้ออะไรไม่รู้ อ่านไม่รู้เรื่อง Global Translation รับแปลภาษานะหรือจะเป็นเรื่องของข้าวปลาอาหารก็ชาสตาชาบู188 บาทอิ่มไม่อั้นจรัญสนิทวงศ์60นะ Triple Point การท่องเที่ยว ท่านใดอยากจะทำป้ายโฆษณาก็ชมรัฐการโฆษณา ถามรายละเอียดตามนี้ที่ราคา แล้วท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนโง่เฮงอยากจะเติมตาให้มันดูมีเสน่ห์ก็ ถามรายละเอียดกับคุณหมอ แพทย์หญิงทิติการนะถ้าแคปหน้าจอไปก็จะมีในเรื่องของ ราคาพิเศษแล้วปีใหม่นี้ เริ่มจากการเปลี่ยน เนี่ยเอาหมดตอนเนี้ยอะไรขายได้เอาหมดราคา อันเนี้ยเขาเรียกว่า ทำพิธีมา3 ปีแล้ว เหรียญดวงพิชัยสงครามมหาเศรษฐีก็จะตอกดวงเราเนี่ยเข้าไปในนี้นะเข้าไปในจักรราศีนี้เป็นดวงของเราเองเลยเขาเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยไม่ต้องแก้ปีชงกันตลอดกาลล่อแบบนี้เลยแล้วเก็บไว้ที่ไหนในกระเป๋าก็ได้ไว้ในกระเป๋าสตางค์สุพิชยาก็ได้ นะ1,999 300 บาทจะเข้าไปอยู่ในโครงการสะพานบุญเพื่อพี่น้องแล้วปีหน้าอาจารย์จะทำเกี่ยวเรื่องของรองเท้าให้กับน้องๆอะไรที่น้องขาดแคลนอาจารย์ก็จะไปเติมให้ เพราะฉะนั้นตอนเด็กๆอาจารย์ไม่มีรองเท้าใส่โตมาก็เลยกลายเป็นคน ปากหมาที่รักขาแต่ก็อยากจะทำความดี นะสิ่งที่ทำทั้งหมดก็แค่อยากจะทำความดีโครงการสะพานบุญเพื่อพี่น้องผู้พิการซื้อรถวีลแชร์ยังเหมือนเดิม 12089807 6 5อ้าวเพราะฉะนั้นปีหน้านี้ปี 2568 อาจารย์ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระสยามเทวาธิราชพระแก้วมรกตศักดิ์สิทธิ์ จงปกปักรักษาพี่น้องคนไทยทั่วทั้งโลกนี้ ให้ปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยมีกินมีใช้เป็นมหาเศรษฐีที่รักขาที่รักขา